เอานะคะ อ่ะวันนี้ทุกคนค่ะวันนี้เรายังมีชวนแฟนๆคลับมาดูตอนสุดท้ายกันค่ะ
เออ เป็นไงบ้างความรู้สึกตื่นเต้นไหม
เป็นไงบ้างความรู้สึกของเรา
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่านี่ก็ผมรู้สึกว่าการถ่ายทำมันใช้เวลานานแต่ว่าพอมา on จริงๆเนี่ยมันแค่ระยะเวลาสั้นๆรู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วแล้วก็ยังตั้งแบบยังตั้งรับไม่ทัน
อืม
ว่าแบบมันกำลังจะจบแล้วแต่ว่าก็ดีใจที่แบบ มันดำเนินมาถึงตอนจบแล้วก็มีแฟนๆคอยติดตามแล้วก็ support อย่างดีครับผม
แถมตัวละครเราแฟนๆก็คือแบบเอาใจช่วยมากๆเลยเนาะ
เอาใจช่วยสุดๆใช่เพราะว่าตัวละครดีเนี่ยผมว่าฝ่าฟันเยอะฝ่าฟันเยอะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ดีที่ว่า
เท่าหมอกเหรอฝ่าฟันเท่าหมอก
พี่หมอกน่า จะเยอะกว่า <laughs> น่าจะฝ่าฟันเยอะกว่า
เออ
ใช่ใช่
อ่ะกับพี่หมอแล้วครับเป็นไงบ้างวันนี้
ใช่
ครับก็วันนี้คือรู้สึกว่าใจมันนิ่งมากเลยอ่ะ
ชวนแฟนคลับมาดู อืม
คือแบบรู้สึกว่า เราพร้อมมาเจอทุกคนมากๆเลยครับเพราะว่าแบบตลอดระยะเวลา
เออ
3 เดือนที่ผ่านมาที่ซีรีส์ on จนถึงวันนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าทุกคนตั้งตาดูเรามาตั้งแต่ pilot on จนถึงตอนนี้คือไม่มีใครทิ้งเราไปไหนเลย
ใช่ใช่
คือทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบ
อ่า
จนถึงวันนี้คือทุกคนเดาเรื่องกันไปแบบเป็นร้อยเป็นพัน
โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะจริง
คือ ผมรู้สึกส่วนตัวผมเองผมรู้สึกสนุกมากกับการที่คนดูแบบคนดูคิดว่าเรื่องมันจะจบยังไงครับซึ่งวันนี้ครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าเรื่องเราจะจบกันยังไงนะครับก็
ๆ อืม
พร้อมกันทุกคนเลยผมรอฟัง react จากทุกคนที่นี่ ปกติเราจะนั่งดู react ผ่าน YouTube
อ่าใช่
อันนี้เราแบบโอ้โหอยากดู
ทวิตเตอร์
react ของทุกคนผ่านแบบ เนื้อตาของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ย
ดูตาตัวเองว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับ
แต่จริงๆงานนี้ต้องมีการแบ่งกระดาษทิชชู่ให้กับแฟนๆด้วยนะเพราะทุกคนน่าจะมี
จริงเหรอต้องแบ่งเหรอต้องแบ่งเหรอพี่
เพราะว่า เห็นดูพวกคอมเมนต์มาเนี่ยทุกคนเสียน้ำตาในทุกๆซีนเลย
เออ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้
ผมสั่งให้ทีมงานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่
เอ๋นี่
อ่า
าไม่มี
นี่
แสดงว่าตอนจบมันจะเศร้าเหรอคะ
แล้ว
จะตั้งไว้อยู่รอบรอบทุกที่เลย
เออ
เออ
อืม
ล่ะเออ
ซึ่งเป็นที่เช็ดน้ำตาที่เราขาย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อ่
เราขายเหรอคะ
เราจะวาง
า
เออ
ขายด้วยเหรอ
เป็น merchandise ขายอยู่ข้างๆให้หมดเลย
โอเค
อันนั้นร้อนเงินขนาดนั้นเหรอคะเออ
โอเค
อ่ะคู่ต่อไปคู่นี้ก็คือบอกว่าโอ้โหเรียกว่า
อ่ะน้อง
จ้ะ
มามืดนะคะ
เออ
เออ
คู่ไหน
เฮ้ย
ไหน
ไหน
ไม่มี
คู่ไหนเอ่ย
คู่ไหนอ่ะ
มีเหรอคะ
มีสิ
เดี๋ยวนะดูซีรีส์ปะเนี่ย
<laughs>
ไม่ทุกคนเดาผิดอันนี้พูดเลย
เออเอาเธอคู่ของเรา
EP 2ทุกคนจะเห็นฉากแต่งงานซึ่งงานแต่งงานจริง
เออ เออ
แล้วผมไปงานแต่งงานจริงแต่เป็นฐานะเพื่อนร่วมงาน
เออ อ่
อุ้ย
ทุกคนเดาผิดอันนี้พูดไว้ก่อนเดี๋ยวมันเสียใจเกิม
า
อันนี้ spoil
นี่ไง
ครับ
นะ
เออ
มาแล้ว
เออ
เออ
แหวนมา
แต่ ไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้ PR หยิกหลังซะแล้วนะ
เออ
spoil เกินไปนะเธอ spoil ไปนะ
ไม่มันเล่าไม่ได้มันต้องมาดูพร้อมกันเนี่ยแหละว่าจะได้คู่กันไหมค่ะ
ใช่
อืม
เออ
ครับ
ไม่จริงๆเป็นไงจริงๆปีหนึ่งคู่ที่แบบกระแสตอบรับดีมากๆเลยคนเชียร์มากๆเลยอย่างเงี้ย
หลายคนก็เชียร์
ครับ ก็ดี
เป็นยังไงบ้างเออ
มันก็จักจี้ดีครับเวลาพอดูคนที่เขาแบบบางทีเราด่ากันอะแล้วเขาไปตัดให้เป็นรักกันได้เงี้ยรู้สึกว่าก็ดู คือ ในฐานะนักแสดงอยากร่วมงานกับผู้กำกับทุกคนนะครับที่ตัดต่อคลิปลงแล้วเราอินตาม
เออใช่
ครับรู้สึกเราเชื่อไปเลย
เอ้ยในฐานะติ๊กติ๊กคนนึงอ่ะที่เข้าไปดูเนี่ย
ติ๊กเลย
ติ๊กติ๊กติ๊กเชยอย
หรอติ๊กติ๊กเหรอ
ติ๊กติ๊กเออตอกตอกเออตอกตอกคือเราเข้าไปดูแล้วเรายังจิ้นเลย ถ้าไม่เชื่อคือเปิด feed TikTok คือจะเจอสองคนนี้บ่อยมาก
เอางี้เอาเลี้ยงให้หน่อยอาจจะเอาติ๊กติ๊กตอกตอกหรือติ๊กตอกเพราะไม่เกี้มาสามอัน
อ่ะเก็บหมดเลยเก็บหมดเลยเก็บหมดสามอัน
เราเป็นอ๋อเราเป็นสาววายมีคู่นี้เลย
อ่ะสุด
สาววายต้องถามฝั่งน้ำตาลค่ะ เป็นยังไงคะ
ก็จริงๆ คนรอบข้างรวมไปถึงเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนสนิทมากๆ หรือคุณแม่ก็ถามมาว่าเขาปลื้มเราเหรอลูก ซึ่งอย่างที่มาร์คบอกเลยว่าคือในชีวิตจริงอ่ะหนูตีกันนะเนี่ยสมมติว่ายืนตีกันอยู่เงี้ยเขาก็จะไปใส่เพลงแบบสร้างเรื่องขึ้นมาให้ดูเหมือนแบบว่าหวานฉ่ำเป็นแฟนกันจริงๆ ซึ่งหนูเข้าไปดูอย่างแบบอุ้ยเขาเก่งนะเนี่ย
มีอินป่ะมีอินตามป่ะมีอินตามมีคิดตามไม่ก็ในฐานะคนที่ต้องดูงาน
ไม่ละอินปะล่ะ
นี่
นี่ดูนะไม่ได้
คือ
ไม่
อ่ะ
ไม่ได้อิน
ไปที่น้องฟิล์มดีกว่ากับ feedback เป็นยังไงบ้างกับน้องฟิล์มค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นเพื่อนเนาะ
เป็นเพื่อนไงจีจี
โอเค
ลืมไปแล้วว่าเล่น
นิดนึงเลย
ก็ดีค่ะ เห็นได้เข้าไปไล่อ่านในแฮชแท็กใน X ก็เห็นบอกว่าแบบอยากมีเพื่อนแบบจีเยอะอะไรอย่างเงี้ย
สาย support
สาย support
เอาแป๊บนึงอะไอโอมหลับยังวะ
ยังไป
กลัวเห็นน้อง
ให้จีจบก่อนเอาให้จีจบก่อน
มันเงียบมันเงียบไปเราใจหาย
อ่ะไปที่โอม
ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตอนสุดท้ายแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับผมมาจริงๆก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับ ถ้าความรู้สึกผมนะ แบบทุกอย่างมันแบบผ่านไปเร็วมากตั้งแต่แบบเวิร์กช็อปทำถ่ายเสร็จได้ดูตัวเองในทีวีอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าก็รู้สึกขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับที่คอยสนับสนุนรายการแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเองด้วยที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงาน
พี่คนไหน
ไอโอมตอบดารามาก
ต้องเปลี่ยน
ไอโอมตอบเป็นสาระสุดเลย
เขาเป็นดาราเขาเป็นดาราเออไม่จริงๆทราบมาว่าก่อนที่จะถ่ายทำเรื่องนี้แบบทุกคนทุ่มเทกับบทนี้มากๆเลยละครเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยพอ feedback มันดีขนาดนี้มันหายเหนื่อยอะไรยังไงบ้าง
โหก็หายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยนะพี่เพราะรู้สึกว่าเราทุ่มทั้งทุ่มเวลาทุ่มทั้งใจลงไป เพราะว่าเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนได้ไปจอยกับครอบครัวมากกว่า มันเหมือนได้ feel แบบอ่ะนี่ก็พี่ผม นี่ก็พี่ผม คือมันได้เจอพี่น้องได้ไปเล่นกันเหมือนตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียน มันเลยรู้สึกว่าเราผูกพันกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนให้กระแสตอบรับอย่างดีครับ
แล้วอย่างวันนี้ล่ะ
อย่างวันนี้
แฟนๆจะต้องแบบเขาเรียกนะได้ความพิเศษมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างไหมเออ spoil สักนิดนึงนิดนึง
ให้หมอให้หมอ
ให้หมอ
หมอ
หมอแล้วหน่อย
spoil ปัดไปนู่นเลย
โดยส่วนตัวครับขอเป็นตัวแทนพูดในฐานะทีมนักแสดงแล้วก็ทีมเบื้องหลังด้วยแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนในทีมเบื้องหลังรวมถึงนักแสดงก็คือรู้สึกหายเหนื่อยมากๆ เพราะว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ มันเป็นเหมือนกับเป็นซีรีส์ที่อาจจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยพวกผมก็ยินดีแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ส่วนเรื่อง spoil ก็ขออนุญาตผ่านนะครับ
เฮ้ยนิดนึงไม่ได้เหรอ
ทำหน้าได้ไหมทำหน้าได้ไหมอ่ะ
อีกนิดนึงก็ได้ดูแล้ว
ผมเต้นกับตัวโชว์
นี่เอาเนี่ยให้มาร์ค spoil ดีกว่ากับตอนสุดท้ายของเรา
ตอนสุดท้ายตอนจบซีรีส์ใช่ไหม อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะข้ามไป 70 ปีข้างหน้าแต่ผมใช่ก็เรื่องอื่นอาจจะข้าม 10
ไม่แล้ว
15
แล้วเดย์ยังอยู่ไหม
เดย์อยู่ดิ
โอเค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 
ไม่แล้วพอใจมีลูกไปกี่คนละทั้งนั้น
อุ๊ย
เฮ้ย
ทีมฟุตบอลอะ
ต้องถามว่าพอใจมีลูกกับใครมากกว่า
ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้
ไม่จริงๆ Last Twilight เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบพูดง่ายๆคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะที่แบบว่าไม่ค่อยจะมีซีรีส์อย่างนี้สักเท่าไหร่เลย
ให้พี่เขาขึ้นมา
คำถามส่งให้เธอพูดเออ
เพราะว่าพวก
น้ำตาล
ยังไงหมอซอฟต์พาวเวอร์ที่ไหนบ้าง
เคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าแบบมันเหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับ
ใช่ใช่
ผู้พิการทางสายตา
ใช่ครับ
ครับ
มีอะไรอยากบอกถึงเขาเรียกนะอ่ะคนปกติแล้วก็ผู้พิการสักหน่อย
ก็อยากจะให้พี่ๆหลาย ๆ คนแบบ อยากให้เขาลองเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็คือผู้พิการทางสายตาเขาก็อาจจะมีความรักได้เหมือนที่เรามีกัน คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเราพอเมื่อไหร่ที่เรารักอะเราไม่ต้องคิดหรอกว่าเขาจะเป็นใครหรือมาจากไหนมันแค่นั้นเอง ถ้ามันรักก็คือรักครับ แล้วก็มันผมว่าเรื่องนี้มันให้เกี่ยวกับความหวังด้วย การไม่ย่อท้อการสู้ต่อไปใช่ครับครับ
อยากฟังพี่หมออีกสักคนหนึ่ง
พี่หมอ
คือไม่ใช่แค่
ผู้พิการทางสายตา
คือหมายถึงว่าถ้าเรื่องเนี้ยให้ผมเทียบในมุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าไม่ใช่เพียงแค่ผู้พิการทางสายตา ผมแค่อยากให้เรื่องเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของผู้พิการทั้งหมดเลยครับคืออยากให้ประชาชนทั่วไปครับมุมมองของคนพิการเป็นแบบรูปแบบใหม่
ครับผม
คือมองว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราทั่วไปเหมือนกัน อย่างเช่นเหมือนตัวละครเดย์ที่เขาต้องการใช้ชีวิตปกติ เขาก็เป็นคนที่ปกติ คนคนหนึ่งที่ปกติที่ไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษมากมายนอกจากความเป็นเพื่อนหรือว่าความรักที่ทุกๆคนมอบให้แบบคนหนึ่งคนรักอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงละกันครับ แล้วก็อีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่ผมเห็นได้จากซีรีส์ก็คือ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเป็นแฟนทุกคนด้วยก็คือการไปตามรอยสถานที่ถ่ายทำ
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าสถานที่บางที่ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงแล้วก็ต้องใช้กำลังนิดหนึ่งนะครับ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ถ้าใครไปติดตามซีรีส์นะครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่
เออ อ่ะวันนี้อ่ะไงครับ
อีกอย่างหนึ่งที่คนชมคือเพลงประกอบซีรีส์
เออเพลง
ดีมาก
วันนี้จะได้ฟังกันไหมคะ
เดี๋ยวมาร์คร้องเลย
เดี๋ยวมาร์คร้องเอง
มาร้องเลยเหรอ
ทุกคนปิดไลฟ์
ขึ้นบัตรเลย
เป็น เป็นเพลงภาพสุดท้ายและทุกคนจะเห็นและทุกคนจะเห็นผมเป็นภาพสุดท้ายในการ ใช่ก็จะได้เห็นเหมือนกันตรงตามคอนเซ็ปต์เพลง
จะรอดูแล้วกัน
ประตู
ประตูวิเศษเอ้ามีไหมเนี่ยวันนี้
เลยร้องด้วยกัน
มีตอนจบยังไงเปิดแน่นอน
ครับผม
เพราะเราดิวกับทางโดเรมอนมาแล้วว่าจะขอประตูวิเศษ
ใช่เดี๋ยวเรา
โอ้ยไม่หาเงียบเลย
มากเลยนะน้ำตาล
วิเศษไง
ไม่แต่วันนี้ได้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วยอย่างแน่นอน
ครับผม
มีแน่นอนแล้ว
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ
โล่งใจโล่งใจ
ถ้าไงยังไงก็อยากให้พูดถึงเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อยเพราะเห็นเรื่องนี้เรามีหลายเพลงเลยประตูวิเศษเองแล้วก็เพลงเดี่ยวเอง
ครับก็เพลงแรกคือประตูวิเศษที่ปล่อยออกมานะครับก็ปล่อยออกมาได้ประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วนะครับก็ฝากทุกๆคนด้วยก็มีท่าเต้นเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับ
ใจเย็น
นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเพลงต้องโทษดาวต้องโทษดาวในเวอร์ชั่น ของผมเองนะครับของหมอกนะครับก็ไปฟังกันได้นะครับแล้วก็มี ที่อันต่อไปก็คือภาพสุดท้ายของน้องวิลเลียมครับก็เป็นเพลงที่ฮิตมากๆทุกๆคนรอติดตามกันตั้งแต่ trailer ปล่อยออกมาก็คือจี้ทาง GMMTV หนักมากว่าเมื่อไหร่จะปล่อยสักที
พี่ถากดแล้วนะ
ครับ
พี่ถากดชนแล้วนะ
ซึ่งพอเพลงปล่อยออกมาก็ได้รับกระแสตอบรับตามคาดก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็ตอนนั้น ผมกับซีได้มีโอกาสไปแฟนมีตที่มาเก๊าก็คือแฟนคลับต่างประเทศร้องกันได้แล้วด้วยก็คือรู้สึกแบบ
ใช่
รู้สึกดีใจมากๆรู้สึกดีใจมากๆ
แต่ไม่ร้องไม่ได้
แต่คนจะร้องไม่ได้เลย
เราก็มีแค่คืบครับ
แค่คืบของ
สตางค์
ใช่
ใช่
แฟนมีที่เวียดนามก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวมีไปเดี๋ยวมีไป
ครับ
คุยกันก่อนเราคุยกันก่อนไหม
แล้วก็ต้องโทษดาวเพลงสุดท้ายก็คือต้องโทษดาวของน้องเดย์นั่นเองนะครับ
ผม
หลังจากนี้ซีรีส์มันจบแล้ว 12 EP แล้วไปดู ทั้งหมดทั้งมวลได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
สามารถไปย้อนดูได้นะครับที่ GMMTV ของ YouTube ครับผมก็จะมีตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 เลย
เอาใหม่สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่
เอาใหม่
อ๋อสามารถ
GMMTV
สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ของ GMMTV นะครับตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 เลยแล้วก็ฝากทุกๆเรื่องเลยที่อยู่ใน GMMTV ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะแต่ละคนเนี่ยขอ3คำกับตอนจบหน่อยเริ่มจากโอมก่อนเลยมา
แล้วกับตอนจบใช่ไหมครับ รอดูเลยครับ
ว้ายรอด
เกือบแล้ว
พี่หมอ
เจอกันนะ
โอ้โหงานผิดแล้ว
ดีมาก
ยัง ฉ่ำสด
ฝั่งนี้มีอะไรจะพูดไหมครับ นิดนึง
อ๋อ
รู้สึกหนักมากเลย
เป็นแฟนกัน
อย่าคาดหวัง
หนักแล้วน้ำตาล
มีเซอร์ไพรส์
พี่เก็บมาก่อนนะ
ยังโอเคให้กำลังใจก่อน
เหงาเลย
สองห้าจบแล้วเหรอ
อุ้ยดึงเลย